สวัสดีครับ ผม Maker Chok นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวเครื่องนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นเครื่องในตระกูล FC นะครับก็คือเป็นเครื่อง offline control นั่นเองนะครับ ลูกค้านะครับสั่งเครื่องตัวนี้ custom ขึ้นมาเนาะก็คือเป็นเครื่อง Easy สามศูนย์สามศูนย์นะครับแล้วก็ใส่ offline control ก็คือ DDCS V สามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ request เป็นตู้สไลด์นะครับมี Tower Lamp มีครบทุกอย่างนะครับไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น control นะครับมีปุ่ม Cycle Start Stop นะครับ Emergency นะครับแถบสีเหลืองแล้วก็ MPG ครบเลยนะครับ อันนี้สามารถไปใช้ในงานในโรงงานเลย ซึ่งลูกค้าเราเนี่ยเอาไปใช้ในงานโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็มี Tower Lamp ด้วยนะครับสำหรับการกด Emergency ก็จะดังตืดตืดตืดนะครับ ก็ ส่วนต่อมานะครับ Safety Door นะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือประตูนี้นะครับจะสามารถเปิดได้นะครับ อย่างนี้นะครับสุดทางเลยนะครับ ให้เห็นเครื่องนะครับ มีผ้ากันเศษนะครับเป็น พี วี ซี นะครับใสนะครับ แล้วเครื่องที่เห็นนะครับนี่คือเครื่อง สามศูนย์สามศูนย์ Standard ของปี สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า นะครับที่เป็น แปดร้อย วัตต์นะครับ โดยอันนี้จะมี option เป็นหัวลมนะครับ ไม่ได้ใส่น้ำนะ ตัวนี้เป็นหัวลมนะครับเราก็ CNC ตัวจับชุดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ <coughs> พร้อมทั้งระบบนี้นะครับสามารถต่อไฟภายนอกเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัว control ก็ยังต่ออุปกรณ์ภายนอกเพิ่มได้ด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับเป็นถาด เทเอียงลงไปนะครับสำหรับการเก็บเศษข้างหลังเปิดฝาฝาได้ด้วยนะครับ เมื่อเปิดประตูนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะหยุดทำงานแล้วยกหัวขึ้นปิดมอเตอร์ด้วยนะครับ อ่าเรามาดูกันด้านหลังเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอหมุนก่อนขอหมุนก่อน นี่ครับเครื่องตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับจะมีความพิเศษเนาะ ออกแบบมานะครับ มีดูดฝุ่นตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถไขน็อตตัวนี้นะครับ เอาเศษออกได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็มี power outlet กับตัว inlet ของลมอยู่นะครับสำหรับการใส่ระบบเป่าลมนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้ในโรงงานผลิต part รถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องก็จะต้อง ปิดมิดชิดอย่างนี้นะครับอย่างแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนั่นเองนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้เครื่องที่คุม precision ได้อยู่ที่ แปดถึงเจ็ด ไมครอนนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เครื่องมีไซส์ขนาด สามสิบ สามสิบ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ หรือว่า สิบสองเซนติเมตรนั่นเองในแกน Z นะครับ สามารถสั่ง custom ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าจะใช้เครื่อง standard ของเรา มาทำแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นเครื่องตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้เวลาทำนานพอสมควรเลย detail ครบมากนะครับ แล้วก็ปลอดภัยในการใช้งานหน้าตาดูดี ราคาไม่แรงด้วยนะครับ เป็นฝีมือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปติดตามผลงานหรือว่าฝากถามข้อมูลได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy ขีด build ดอท คอม หรือ Facebook Easybuilds นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงก็ได้นะครับ Maker โชคนะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้ในท้ายคลิปนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Maker โชคก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ช่วยกดมาคอมเมนต์คุยกันแล้วกันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่แบบไหนเริ่มต้นนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะบอกเป็นราคาเริ่มต้นนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น custom เนาะก็คือปรับราคาขึ้นไปตามลูกค้านั่นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดหรือว่า ท่านใดสนใจเครื่องแบบนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาโดยตรงนะครับ ผมตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคอมเมนต์ไหน อยากติดต่อโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ทักกันเข้าไปได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ Maker โชค ครั้งหน้าเป็นเครื่องตัวไหน หรือว่าเป็นความรู้ด้านใด เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ